สวัสดีครับนิสิตทุกคนพบกับผมกับรายวิชา PY101 ครับ ในวันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 5.3 ซึ่งเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของพลังงานในการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ครับ เอาละครับสำหรับวัตถุที่เคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับ อย่างเช่นในที่นี้นั้นเราพิจารณามวล m นะฮะที่ติดอยู่ที่ปลายสปริงที่มีค่าคงตัวของสปริง k ซึ่งสามารถเขียนได้ในเทอมของความถี่เชิงมุมของการสั่นแบบ Simple Harmonic Omega ดังสมการนี้นะฮะ คราวนี้นะเรารู้อยู่แล้วว่าการกระจัดที่เกิดขึ้นในการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ของมวล m ก้อนนี้เนี่ยจะมีรูปร่างลักษณะที่ขึ้นกับเวลาเป็นแบบ cos นะครับฟังก์ชัน cos และความเร็วก็เช่นกันนะครับ จะมีค่าไม่คงที่แต่ก็จะ มีค่าเปลี่ยนแปลงไปตามเวลานะฮะที่เวลาต่างๆ ถ้าเราสนใจในส่วนของพลังงานจลน์หรือพลังงานที่มีอยู่ในวัตถุที่เคลื่อนที่นั้น เราจะสามารถคำนวณพลังงานจลน์ของวัตถุที่ เคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ได้ทันทีครับ โดยใช้ความสัมพันธ์ที่เห็นนี้นะครับเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2นะ แต่ที่นี้ v นะฮะก็คือ ของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ก็จะเป็นฟังก์ชันไซน์เพราะนั้นยกกำลังสองเราก็จะได้ตัวนี้ครับ หรือถ้าเราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนให้ m โอเมก้ากำลังสองตัวนี้เป็นค่าคงตัวของสปริง k นะฮะ นี่ก็คือ พลังงานจลน์ของวัตถุมวล m ที่ติดอยู่ที่ปลายสปริงซึ่งเคลื่อนที่เป็นแบบ Simple Harmonic พลังงานจลน์ที่ว่านี้ไม่คงที่ครับ เปลี่ยนแปลงตามเวลาครับ เป็นแบบฟังก์ชันไซน์กำลังสองนั่นเอง คราวนี้ถ้าเราดูในส่วนของพลังงานศักย์ของสปริงนะครับ เพราะว่ามวล m นี้ติดอยู่กับสปริงมันก็จะมีพลังงานศักย์ของสปริงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งเราจะหาพลังงานศักย์ของสปริงได้จากการเอาเศษ1ส่วน2คูณด้วยค่าคงตัวสปริง k แล้วก็ ระยะห่างจากตำแหน่งสมดุลนะครับ x ยกกำลังสองเพราะนั้นเรารู้ x ตัวนี้ครับก็คือฟังก์ชัน cos ของการกระจัดในการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic เอามายกกำลังสองครับ เราก็จะได้ ความสัมพันธ์ของพลังงานศักย์ซึ่งในที่นี้ก็คือพลังงานศักย์สปริงที่ขึ้นกับเวลาครับ เพราะนั้นพลังงานศักย์ก็ไม่คงที่เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาด้วย ดังนั้นถ้าเราพิจารณารวมถึงพลังงานกลครับ ซึ่งได้แก่พลังงานจลน์และพลังงานศักย์นะมาบวกกัน เราจะได้ว่าสำหรับการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ของมวล m ติดปลายสปริงนั้น มันก็เลยเอา 2 พจน์นี้มาบวกกันครับ และจากความสัมพันธ์ในทางตรีโกณมิตินะครับ ที่ว่าไซน์กำลังสองของมุมมุมหนึ่งนะครับ บวกด้วย cos กำลังสองของมุมเดียวกันนี้มันจะมีค่าเท่ากับ 1 เสมอ นะเพราะนั้น พลังงานกล จะสามารถเขียนได้เป็นเศษ1 2 ka กำลังสองครับ เมื่อ a เป็น amplitude ความสัมพันธ์นี้ตรงบอกเราให้ทราบว่าแม้ว่าพลังงานจลน์และพลังงานศักย์ของวัตถุนี้ จะมีค่าไม่คงที่ตามเวลา แต่ผลรวมของมัน มีค่าคงที่ครับ หรือกล่าวได้ว่าพลังงานกลของวัตถุที่เคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นี้มีการอนุรักษ์ครับ และ การหาค่าพลังงานกลนั้นนะ ตัวที่กำหนดคือค่าคงตัวของสปริงครับ แล้วก็ amplitude หมายถึงว่าระยะที่ ถูกยืดไปได้มากที่สุด หรือระยะที่ถูกหดไปได้มากที่สุดของสปริงนั่นเองในการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic มันถูกกำหนดไว้ด้วยค่า 2 ค่านี้ครับ เพราะนั้น นี่คือพลังงานกลที่มีการอนุรักษ์ในการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ของมวลติดปลายสปริงครับ คราวนี้เราจะลองมาดูความสัมพันธ์นะครับ ก่อนหน้านี้เรามีความสัมพันธ์ของความเร็วที่เวลาใดๆนะฮะ จากตรงนี้นะครับเราสามารถเขียนได้ว่าพลังงานกลซึ่งเกิดจากพลังงานจลน์บวกพลังงานศักย์นั้น และเราก็ทราบดีแล้วว่ามันคือเศษหนึ่ง 2K คูณด้วย a กำลัง2นะครับ ในระบบของก้อนมวลที่ติดปลายสปริง ถ้าเราย้ายค่านะครับจัดเทอมสมัยนะครับ เราจะได้ว่า v ยกกำลัง2นะครับ จะเขียนได้ในเทอมของตำแหน่ง x ครับ ดังนั้น เราจึงสามารถเขียนความเร็ว v ของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ได้อีกแบบหนึ่งครับ แทนที่จะเขียนในรูปของการขึ้นกับเวลา t การรู้ตำแหน่งนะที่เวลาใด ๆ ของ มวล m เมื่อวัดจากตำแหน่งสมดุลนี้ก็คือการที่เรารู้ x เนี่ยสามารถบอกได้นะครับว่าวัตถุมีความเร็วเท่าไหร่ เพียงแต่ ค่าที่เป็นไปได้ของมันนั้นมี 2 ทิศทางครับบวกหรือไม่ก็ลบนะ นั่นคือหมายความว่าที่ตำแหน่งหนึ่งนั้นนะครับของการเคลื่อนที่ของมวล m ที่ปลายสปริงนี้ มันมีสิทธิ์ที่ ความเร็วมันกำลังอยู่ในทิศทางที่ออกจากตำแหน่งสมดุล หรือ มันอาจจะกำลังเข้าสู่ตำแหน่งสมดุลก็ได้ แล้วมันก็แทนด้วยเครื่องหมายบวกและลบนี้นั่นเอง ลองดูตัวอย่างครับ โจทย์กำหนดมวล m มาให้นะครับว่ามีค่า 0.5 กิโลกรัม และติดอยู่ที่ปลายสปริงค่า k 20 นิวตันต่อเมตรนะ เคลื่อนที่บนพื้นราบครับไม่มีความเสียดทาน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic โจทย์ให้หาพลังงานกลนะครับ แล้วก็อัตราเร็วสูงสุดของระบบ โดยกำหนดให้ amplitude มีค่า 3 เซนติเมตรในการเคลื่อนที่นี้ พลังงานกลนะก็จะหาได้จาก สมบัติของสปริงนะครับ ค่า K ซึ่งก็คือ 20 นิวตันต่อเมตร แล้วก็ amplitude ครับ ซึ่งโจทย์กำหนดให้มีค่า 3 เซนติเมตรหรือ 0.03 เมตร แทนค่าเหล่านี้ลงไปเราก็จะได้พลังงานกลของ ระบบนี้มีค่าเท่ากับ9คูณ10 ยกกำลังลบ 3 จูลนะครับ หรือ 9 มิลลิจูลนั่นเอง ในการหาอัตราเร็วสูงสุดในการเคลื่อนที่นี้นะครับ เนื่องจากการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นั้นอัตราเร็วหรือความเร็วนั้นมีค่าไม่คงที่ครับ เปลี่ยนแปลงตามเวลา อัตราเร็วที่มีค่าสูงที่สุดเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มันจะเกิดขึ้นเมื่อระบบไม่มีพลังงานศักย์ครับ เพราะ พลังงานกลรวมทั้งหมดเกิดจาก2ส่วนคือพลังงานจลน์บวกพลังงานศักย์ เพราะนั้นพลังงานจลน์จะมากที่สุดก็เกิดขึ้นเมื่อพลังงานศักย์นั้นเป็นศูนย์ ดังนั้นถ้าพลังงานกลของเรามีแต่พลังงานจลน์ อัตราเร็วดังกล่าวนะครับ ก็จะมีค่ามากที่สุดเป็น V maximum ด้วย ซึ่งในที่นี้เรารู้นะครับว่าพลังงานนั้น จากที่เราเพิ่งคำนวณมามันคือ 9 มิลลิจูลนะครับ หรือ 0.009 จูล มวล m ก็โจทย์กำหนดให้ 0.5 กิโลกรัม แทนค่าไปเราก็จะได้อัตราเร็วสูงสุด Vmax นะครับ 0.19 เมตรต่อวินาที นะ หรืออีกวิธีหนึ่งครับ เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าอัตราเร็วสูงสุดนั้นสามารถหาได้จาก ความถี่เชิงมุมของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ครับ คูณกับ amplitude นะและความถี่เชิงมุมนั้นถ้าเป็นระบบของมวลติดปลายสปริงมันถูกกำหนดไว้ด้วย square root k หารด้วย m ครับ ซึ่ง k คือ 20 นิวตันต่อเมตร m คือ 0.5 กิโลกรัม amplitude คือ 3 เซนติเมตรครับ หรือ 0.03 เมตร แทนค่าไปเราก็จะพบว่าค่าที่ได้มีค่าเหมือนกันนะครับ จะใช้วิธีไหนก็ได้ ต่อไปข้อ 2 ครับ โจทย์ให้หาความเร็วเมื่อวัตถุอยู่ที่ตำแหน่ง2เซนติเมตรจากตำแหน่งสูงสุด เพราะฉะนั้นในที่นี้เรารู้ตำแหน่งครับว่าอยู่ที่2เซนติเมตรจากตำแหน่งสมดุลนะฮะ โจทย์ให้หาความเร็วครับ เพราะนั้นเรามีความสัมพันธ์ของการหาความเร็วเมื่อเรารู้ตำแหน่งนะฮะเพียงแต่ว่า มันเป็นไปได้2ค่าบวกกับลบแล้วก็ คงเอาไว้ก่อนนะครับ เครื่องหมายที่เป็นไปได้ตรงนี้ เพราะเรายังมีข้อมูลไม่พอว่าเราจะ ตัดสินใจว่ามันเป็นค่าบวกหรือค่าลบนะเพราะฉะนั้นความเร็วที่ได้นะครับ ถ้าแทนค่าลงไปนะแทนค่า k แทนค่ามวล m นะครับ แล้วก็การ ตำแหน่งณที่เราสนใจก็คือ2เซนติเมตรนะโดยที่มีแอมพลิจูด3เซนติเมตร เราจะได้ว่าความเร็วมีค่าได้2ค่าครับ ไม่บวกก็ลบ 0.141 เมตรต่อวินาทีนะเพราะฉะนั้นถ้าความเร็วนี้มีค่าเป็นบวก แปลว่ามันก็จะเคลื่อนที่ไปทางหนึ่ง แต่ถ้าความเร็วมีค่าเป็นลบก็จะเคลื่อนที่อีกทางหนึ่ง อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเรากำหนดให้ทิศทางของแกนบวก x ตัวนี้ไปทางทิศไหนครับ ข้อ 3 ครับ โจทย์ให้หาพลังงานจลน์และพลังงานศักย์เมื่อวัตถุอยู่ที่ตำแหน่ง2เซนติเมตรจากสมดุล การหาพลังงานจลน์นั้นนะเนื่องจากเรารู้นะครับความเร็วที่ ตำแหน่ง2เซนติเมตรนะครับ แม้ว่าเราจะรู้ว่าเป็นค่าได้ทั้งบวกและลบ แต่สิ่งที่เราต้องการคือการเอาขนาดของมันก็คืออัตราเร็วมายกกำลังสองเพราะนั้นต่อให้เป็นบวกหรือลบนะค่ามันเท่ากันครับ เมื่อนำมายกกำลังสอง แทนค่าลงไปเราก็จะได้พลังงานจลน์ครับ 5 มิลลิจูล ส่วนพลังงานศักย์หาจากเศษ1ส่วน2 kx กำลัง2โจทย์กำหนด x ให้2เซนติเมตรครับเพราะนั้นเมื่อแทนค่าก็จะได้4มิลลิจูล ถ้าลองเอามารวมกันนะครับพลังงานจลน์บวกพลังงานศักย์นั้นรวมกันจะเป็นพลังงานกลเราจะได้ว่ามีค่าเป็น9มิลลิจูลซึ่งสอดคล้องกับในข้อแรกที่เราคำนวณพลังงานกลของระบบออกมา โอเคครับเพราะนั้นในคลิปนี้ก็คงขอจบลงแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ